บ้าใหญ่แล้ว BYD Atto สาม ราคา แปดแสน กว่าบาท อย่างนี้รถน้ำมันตายเรียบเป็นยังไงไปดูกัน สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ มาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ BYD Atto สาม นะฮะ ต้องบอกว่ามีเรื่องที่ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์แบบมากๆเลยนะครับ ก็คือเรื่องของราคา BYD Atto สาม นะฮะ ซึ่งเดิมทีเนี่ยจะขายอยู่ล้านกว่าบาทนะครับ แต่วันนี้นะครับทางด้านของ BYD Atto สาม เนี่ยมีราคาหลุดออกมานะครับว่าราคาอยู่ที่ แปดแสน กว่าบาท โอ้โห บอกว่าอย่างนี้เนี่ยน่าสนใจจริงๆนะครับ เดี๋ยวค่อยไล่เรียงแต่ละประเด็นเลยแล้วกันนะครับก็พามาเริ่มต้นดูจากทางด้านของเว็บไซต์ของ BYD r e w ประเทศไทยนะครับเขาได้ประกาศราคาออกมานะครับว่า BYD Atto สาม ตัวปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยจะมีอยู่ สอง ตัวนะครับ แต่ว่าเขียนว่าราคาคาดการณ์นะฮะ ราคาคาดการณ์ที่จะจำหน่ายเนี่ยเริ่มต้นจากที่ทางด้านของ New BYD Atto สาม ตัว Dynamic นะฮะ ราคาอยู่ที่ประมาณ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท โอ้โห คุณพระ อันนี้คุณเพื่อนๆสมาชิกฟังไม่ผิดนะครับ แปดแสนเก้าหมื่น นะฮะ จากเดิมทีนะครับล้านกว่า อันนี้แสดงว่าถูกลงอยู่ที่ประมาณ สองแสน บาทเลยนะฮะ โอ้โห สุดๆนะฮะ น่าสนใจมากนะ แล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็คือ BYD Atto สาม รุ่นพรีเมียมนะฮะ ราคาที่ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท โอ้โห ใครจะไปเชื่อนะฮะว่าทางด้านของรถ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะในกลุ่ม บี เอส ยู วี นะครับซึ่งเดิมทีนะฮะราคาที่ประมาณล้านกว่าบาทนะครับเหลือที่ประมาณ แปดแสนกว่าบาทเท่านั้นนะครับโอ้โหแล้วแล้วก็แถมโปรให้ด้วยอีกต่างหากนะครับดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะนาน สี่สิบแปด เดือนนี่ต้องบอกว่าน่าสนใจแบบสุดๆจริงๆนะครับขออนุญาตเล่าให้เพื่อนสมาชิกฟังแบบนี้นะครับรถในกลุ่มขนาดนี้นะฮะเรียกว่า บี เอส ยู วี นะครับซึ่งถูกที่สุดของ บี เอส ยู วี ณ ปัจจุบันนะครับก็จะมีทางด้านของกลุ่ม Yaris Cross นะฮะ Nissan Kicks นะครับซึ่งจริงๆแล้วนะถ้าเปรียบเทียบตัวขนาดนะฮะทางด้านของ BYD Atto สาม น่าจะใหญ่กว่าน่าจะไปเปรียบเทียบกับทางด้านของ Toyota Corolla Cross หรือว่า เอช อาร์ วี จะเหมาะสมกว่านะครับซึ่งทางกลุ่มนั้นอ่ะราคานะฮะล้านกว่าทั้งนั้นนะครับแต่ไม่น่าเชื่อนะว่า BYD Atto สาม นะครับซึ่งเป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ยอดขายเนี่ยเปรี้ยงปร้างมากในปีที่ผ่านมานะครับณปัจจุบันนะขาย แปดแสน กว่าบาท โอ้โหนี่ต้องบอกว่าตลาด บี เอส ยู วี เนี่ยเดือดขั้นสุดแน่นอนนะครับเพราะรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะขนาดใหญ่ๆนะฮะและซึ่งเกือบจะเป็นแชมป์เก่าในปีที่แล้วนะฮะปีนี้มาซัดโหดเลยนะฮะถูกลง สองแสน จะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเรารอดูแล้วกันเนาะพอเปิดราคาจริงออกมาเปิดให้จองจะเป็นยังไงสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสมาชิกท่านไหนนะครับผ่อนรถผ่อนลาอยู่แล้วลำบากนะครับเป็นสัญญาเช่าซื้อกลัวรถจะโดนยึดนะครับเอารถมารีไฟแนนซ์กับการเลสซิ่งได้นะครับการเลสซิ่งมีแนวคิดของการให้สินเชื่อรูปแบบใหม่นะครับ สามารถจะเอาเงินผ่อนของเรานะครับกลับมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นเงินทุนสำรอง แล้วก็เป็นลดต้นลดดอกแบบของแท้เลยนะฮะสามารถจะปิดยอดที่เก่าให้ฟรีด้วยนะครับท่านเพื่อนท่านไหนสนใจนะครับสามารถแอดไลน์มาคุยกับการเลสซิ่งได้เลยนะครับแอดรถจ๋ามาคุยกันได้เลย